せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
บุปผาซ่อนพิษ บทที่ 5ในตอนที่หลิวเจ้าเว่ยได้รับจดหมายแจ้งข่าวจากเฉินเฟยฉี นางกำลังสอดมือในเตาอุ่นอย่างสบายใจ ไล่สายตาอ่านข้อความในจดหมายแล้วผลิยิ้มกว้าง หญิงสาวเขียนจดหมายอธิบายแผนการอีกขั้น ให้บ่าวนำกลับไปส่งให้เฉินเฟยฉี ส่วนตัวนางเองก็ได้เลิกเหยียดหลังลุกขึ้นจากตั่งมาทำอะไรสักทีไม่ใช่แค่อาเจินที่นึกสงสัยและร้อนใจว่าเมื่อไหร่ที่เจ้านายสาวจะเริ่มบริจาคเสบียงให้กับกองทัพเสียที ทั้งที่ถึงขั้นกล้าขัดแย้งกับนายผู้เฒ่าเพื่อเรื่องนี้ ตัวเถาเต๋อชวนเองก็ชักนั่งไม่ติด เมื่อนานวันเข้ายิ่งมีคนล้มตาย แต่หลานสาวยังคงทำตัวนิ่งสงบ เขาส่งคนมาถามนางอยู่หลายคราจนคิดว่านางอาจจะเลิกล้มความคิดไปแล้ว กระทั่งได้ข่าวว่านางไปพบท่านแม่ทัพพิทักษ์ดินแดน ชายชราถึงเริ่มสงบใจลง อาเจิน อาหนิง เจ้าเว่ยเรียกสาวใช้ทั้งสองเข้ามาในเรือนพัก เจ้าค่ะคุณหนู ครู่หนึ่งทั้งสองก็มานั่งคุกเข่าตรงหน้านาง อาหนิง เจ้าไปประกาศเรียกบ่าวทั้งจวน ใครที่ไม่ได้อยู่เวรคุ้มกันจวน ไม่ได้มีหน้าที่รับใช้นายท่านทั้งสอง ให้ไปรวมตัวกันที่เรือนฝู ภายในครึ่งชั่วยาม ส่วนอาเจิน เจ้านำบ่าวไปปัดกวาดเรือนฝูเตรียมไว้ แล้วสั่งให้คนครัวขนของที่ข้าให้ไปยืมมา ไปที่เรือนฝูได้เลย นางจัดแจงสั่งงาน หลังจากไปพบเฉินหลงปัวกลับมา หญิงสาวได้ให้พ่อบ้านติดต่อไปทางอารามใกล้เคียง และโรงเตี๊ยมใหญ่ เพื่อขอเช่าและยืมอุปกรณ์สำหรับประกอบอาหารจำนวนมาก เพราะภาชนะที่มีอยู่ในเรือน ย่อมไม่มีทางเพียงพอสำหรับใช้ทำอาหารเอาไปเลี้ยงคนนับหมื่น คุณหนู จวนเราจะทำอาหารเองหรือเจ้าคะ อาเจินถามขึ้น นางคิดว่าเพียงแค่ส่งผลผลิตไปให้กองทัพ ก็น่าจะเสร็จธุระแล้ว ย่อมต้องทำเอง เพื่อไม่ให้เป็นปัญหาในภายหลัง นางบอกแล้วหมุนตัวกลับเข้าไปเปลี่ยนชุดในห้อง ปล่อยให้สองสาวใช้ไปทำงานตามคำสั่ง ผลผลิตของจวนเถามีมากก็จริง แต่ต้องใช้อย่างระวังมากเช่นกัน หากส่งทั้งหมดออกไป ตอนที่มันยังเป็นหัวเช่นนี้ เหตุการณ์อาจพลิกผันถูกโยนความผิดฐานซ่องสุมเสบียงส่อเจตนาไม่ดีได้ ดังนั้นของที่จะระบายออกไปต้องอยู่ในกรอบปริมาณที่พ่อค้าควรมีไม่มากและชัดแจ้งจนน่าสงสัย อีกข้อคือผลผลิตในจวนเผามีทั้งเก่าทั้งใหม่ ของเก่ายังใช้ไม่หมด ของใหม่ก็ถูกส่งเข้ามาทับถมเรื่อยๆ ดังนั้นหากมองในแง่ผลประโยชน์ การบริจาคครั้งนี้คือโอกาสที่จะได้ระบายของเก่าใกล้เสียขนาดใหญ่ออกไป แต่การจะให้ผลผลิตเก่าๆที่รสชาติห่วยแตกไปทั้งแบบนั้น นับว่าเป็นการซ้ำเติมเหล่าทหารมากกว่าทำบุญ ดังนั้นนางจึงคิดจะกำจัดผลผลิตค้างปี พร้อมกับรักษาหน้าของสกุลเผา สิ่งที่กองทัพจะได้จากนาง ย่อมไม่ใช่ผลผลิตดิบๆ แต่เป็นอาหารที่ผ่านกระบวนการแปลสภาพผลผลิตเหล่านั้นมา อยู่ในรูปแบบที่อร่อยและอิ่ม บ่าวไพร่เมื่อถูกเรียกให้รวมตัว ก็รู้สึกประหลาดนัก ยิ่งรู้ว่าคนเรียกคือคุณหนูหลิว ยิ่งคลางแคลงใจ นับตั้งแต่ที่นางมาอยู่ที่จวนสกุลเผา ส่วนใหญ่มักจะเก็บตัว ไม่ปฏิสัมพันธ์กับพวกบ่าว ทั้งยังวางตัวห่างเหินหยิ่งทรนง แม้จะไม่เคยสั่งลงโทษรุนแรง แต่ความที่ไม่อาจเดาใจเจ้านายผู้นี้ได้ จึงพากันกระสับกระส่าย กังวลกลัวความซวยมาถึงตัว เรือนฝูเคยถูกใช้เป็นเรือนเก็บสมบัติ ในช่วงที่สกุลเผาย้ายมาจิ้นอย่างแรกๆ ดังนั้นส่วนกั้นในเรือนจึงถูกเอาออก ไม่มีการแยกห้อง กลายเป็นโถงกว้างๆยาวจนสุดผนัง หลังจากห้องเก็บสมบัติสร้างเสร็จ เรือนนี้ก็ถูกปิดไว้เฉยๆ มาวันนี้เมื่อต้องเรียกประชุมบ่าวไพร่ ท่ามกลางอากาศหนาว นับว่าเรือนนี้มีประโยชน์ยิ่งนัก พอหลิวเจ้าเว่ยมาถึงเรือนฝู พวกบ่าวนับร้อยคนก็ลงไปนั่งคุกเข่ารอนาง แต่หญิงสาวโบกมือให้ลุกขึ้น ผืนเย็น พวกเจ้าลุกขึ้นเถอะ แค่เงียบฟังเสียงข้าก็พอ บ่าวไพร่มองหน้ากันอย่างลังเล แต่เมื่อเห็นสีหน้าจริงจังของเจ้าเว่ย ก็รีบกล่าวขอบคุณแล้วลุกขึ้นยืนกัน อีกไม่กี่วันจะครบรอบวันตายของเถาหนีฮาวา มารดาของข้า ผู้เป็นบุตรสาวคนเดียวของนายท่านผู้เฒ่า ข้ากับท่านตาปรึกษากันแล้วว่าจะทำบุญใหญ่ให้นาง ดังนั้นวันนี้จึงเรียกพวกเจ้ามา เพื่อแจ้งให้ชัดเจน นางเอ่ยเสียงดังฟังชัด ท่ามกลางความเงียบของบ่าวกว่าร้อยชีวิต พวกเจ้าคงได้ข่าวกันแล้วว่าด้านนอกนั่นมีกองทัพเอี้ยนเหอที่กำลังตกที่นั่งลำบากยิ่งนักกองทัพที่ปกป้องชายแดนเอี้ยนเหอคอยขับไล่ซ่งหนูทำให้พวกเรายังมีชีวิตเป็นสุขทุกวันนี้กลับต้องมาทนอดมื้อกินมื้อตกตายอยู่ในจิ้นหยางนับว่าไม่สมเกียรติยิ่งข้ากับท่านตาได้หารือกันว่าจะทำการบริจาคผลผลิตในยุ้งฉางเพื่อช่วยกองทัพแต่ไม่อาจส่งไปเปล่าๆเช่นนี้จึงคิดจะทำเป็นอาหารสำเร็จเพื่อให้สะดวกต่อการแจกจ่ายแก่ทหารกล้าดังนั้นข้าจึงเรียกรวมพวกเจ้าเพื่อขอแรงนับจากวันนี้นอกจากคนที่ต้องไปผลัดเปลี่ยนเวรคุ้มกันจวนคอยติดตามรับใช้นายท่านผู้เฒ่าและคอยดูแลฮูหยินผู้เฒ่าให้พวกเจ้ามาช่วยงานที่นี่เป็นหลักจนกว่าเรื่องนี้จะผ่านพ้นต่อไปอีกหลายวันเราคงต้องเหนื่อยกันแล้วมีเพียงความเงียบที่สะท้อนกลับมาในเรือนฝูพวกบ่าวไพร่คล้ายมีคำถามแต่ไม่กล้าปริปากเพียงจ้องมองใบหน้างดงามของนางราวกับต้องมนต์ ข้ามีสูตรอาหารที่เราจะใช้ทำกันในครั้งนี้ดังนั้นให้แยกคนที่มีฝีมือทำอาหารออกมากลุ่มหนึ่งคนที่ช่วยงานครัวจำพวกหั่นสับล้างเป็นลูกมือได้ออกมาอีกกลุ่มคนที่ถนัดใช้แรงงานให้แยกเป็นอีกกลุ่มทั้งนี้ต้องมีการจัดเวรยามเฝ้าเรือนฝูให้แน่นหนาอาหารที่จะมอบให้กองทัพจะต้องไม่มีสิ่งแปลกปลอมอาจมีคนฉวยโอกาสแทรกแซงทำเรื่องชั่วร้ายใครที่ไม่มีหน้าที่ในเรือนนี้อย่าเข้ามาเด็ดขาดพวกเราต้องระมัดระวังตัวให้มากเข้าใจหรือไม่ เข้าใจเจ้าค่ะ เข้าใจขอรับ พ่อบ้านจะเป็นคนช่วยคัดแยกกลุ่มพวกเจ้าหลังแยกกลุ่มให้เริ่มทำงานตามหน้าที่ใครรับผิดชอบภาชนะก็ไปจัดการล้างเตรียมใครรับผิดชอบถ่านฟืนก็ไปเตรียมการพวกที่ต้องเตรียมวัตถุดิบก็ไปจัดการให้เรียบร้อยส่วนคนทำอาหารให้อยู่ที่นี่ก่อนข้าจะสาธิตสูตรอาหารที่ต้องทำให้ดูจบคำก็วุ่นวายกันอยู่ครู่ใหญ่พ่อบ้านจึงจัดแบ่งคนตามหน้าที่ได้แต่ละฝ่ายแยกย้ายกันไปทำงานตามคำสั่งส่วนเจ้าเว่ยได้บอกให้อาหนิงเตรียมอุปกรณ์สำหรับทำครัวตามปกติเอาไว้แล้วจึงจัดการสาธิตวิธีการให้ดูข้าวที่นางจะใช้ในวันแรกย่อมเป็นข้าวเก่าเพื่อจะระบายผลผลิตค้างปีออกแต่ไม่อาจทำให้น่าเกลียดนางจึงสอนวิธีการแช่ข้าวกับเสียงหลันเยี่ยเพื่อทำความสะอาดและกลบกลิ่นไม่พึงประสงค์ยามหุงก็ให้ใช้น้ำผสมเครื่องปรุงรสเพื่อใช้กลบกลิ่นอีกชั้นและทำให้ข้าวมีรสชาติดีขึ้นแม้จะกินแต่ข้าวเปล่าก็อร่อยได้ขั้นต่อมาเป็นการใช้ข้าวที่หุงจนฟูสวยแล้วผสมกับน้ำหมักเพื่อให้สามารถปั้นเป็นก้อน ในส่วนนี้นางให้คนเอาพวกหัวมันหวานมาเผาและบดก่อนเอามาผสม บ้างยัดเป็นไส้ในข้าวปั้น บ้างคลุกกับข้าวปั้นไปเลย ก้อนหนึ่งใหญ่พอกินให้อิ่มหนึ่งมื้อได้ การทำเช่นนี้จะช่วยถัวเรื่องการใช้ผลผลิต ค่อยๆใช้ผสมกันไปทีละอย่างสองอย่าง เพื่อความประหยัดและไม่ขาดแคลนอย่างกระทันหัน ซึ่งข้าวปั้นที่ทำออกมาสามารถห่อด้วยใบบัวหรือกระดาษเก็บไว้ได้อย่างน้อย3 วัน นางรู้เรื่องพวกนี้ก็เพราะตอนอยู่ในอาราม ที่นั่นไม่มีทางที่นางจะได้กินข้าวใหม่ ข้าวที่ตกมาถึงมือนางล้วนเป็นข้าวเก่าเก็บ มันมีกลิ่นอับหรือบางคราวถึงขนาดมีกลิ่นบูด แถมยังรสชาติแย่จนต้องกลั้นน้ำตากัดกิน เพื่อประทังชีวิต นานวันนางจึงเริ่มคิดหาวิธีปรับรสชาติให้มันทานได้ง่ายขึ้น อารามตั้งอยู่ใกล้ป่า การหาพวกสมุนไพรหรือพืชสวนครัวไม่ใช่เรื่องยาก เจ้าเว่ยกับพวกชีในอารามจึงลองผิดลองถูกกันไป มื้อไหนไม่สำเร็จก็กินทั้งอย่างนั้น คิดถึงยามที่ตนต้องกล้ำกลืน กินอาหารรสชาติห่วยๆประทังชีวิต แล้วทำราวกับมันคืออาหารรสเลิศของภัตตาคารชั้นหนึ่งแล้ว หลิวเจ้าเว่ยก็รู้สึกโชคดีนัก สกุลเถามีเครื่องมือและวัตถุดิบดีกว่าที่นางใช้ตอนอยู่ในอารามเป็นไหนๆ อีกอย่างแม้จะเป็นพวกผลผลิตเก่า แต่นางก็ให้จัดการคัดแยกเอาไว้ แค่พวกที่ทำกินได้เท่านั้น ไม่ให้ของที่เสียแล้วเข้ามาปะปน ทหารที่จะได้กินของเหล่านี้ล้วนโชคดีกว่านางหลายเท่า นอกจากข้าวปั้นที่ถือเป็นอาหารหลักแล้ว นางให้พ่อบ้านซื้อพวกกระดูกหมูมาเคี่ยวน้ำแกงเอาไว้อีกอย่าง แม้จะไม่มีเนื้อ แต่ก็ยังมีกลิ่น ทั้งอากาศหนาวเช่นนี้ได้ซดน้ำแกงร้อนๆ นับว่าช่วยให้ร่างกายอบอุ่นขึ้นได้มากแน่ นางส่งจดหมายให้เฉินหลงปัว ส่งคนคุ้มกันมารับอาหาร โดยที่มีคนของบ้านสกุลเถาตามไปช่วยจัดการแจกจ่าย แต่ไปโดยใช้เส้นทางที่ไม่เตะตานัก เพราะยังไม่ถึงเวลาเป่าประกาศความชอบให้ชาวเมืองรู้ หลังจากต้องคลุกอยู่ในเรือนฝูด้วยกันนานเข้า อาเจินกับอาหนิงก็เริ่มถูกคอกัน อาเจินช่างพูดช่างจาอยู่แล้ว พอมีเวลาพูดคุยมากขึ้น อาหนิงที่มีท่าทีหวั่นเกรงคนจากเมืองหลวงก็ผ่อนคลายลง รีบช่วยกันเอาหน้าเจ้าเว่ยไม่ขาด พอถึงตอนที่แจกจ่ายอาหาร พวกทหารล้วนแปลกใจที่ได้เห็นสาวใช้หน้าตาหมดจด และบ่าวจากด้านนอกเข้ามาตั้งเพิงแจกจ่ายอาหาร ครั้นพอสอบถาม อาเจินที่ช่างเจรจาก็บ่ายเบี่ยงก่อนครานึง พี่ชายท่านนี้ เจ้านายของข้านั้นต้องการทำบุญให้มารดา จึงได้ขอท่านแม่ทัพมาบริจาคเสบียงให้พวกท่านที่นี่ หาได้ต้องการชื่อเสียงอันใด แค่นี้ก็ถือว่าเป็นวาสนาแล้ว อย่าถามอีกเลยเจ้าค่ะ ได้ที่ไหนกัน พวกข้าหิวท้องไส้กิ่วมาไม่รู้กี่วัน แม้แต่พวกทางการยังไม่ยื่นมือมาช่วย มาวันนี้ได้กินอิ่มท้องครั้งแรกในรอบเดือน ทั้งอาหารก็อร่อยอีกต่างหาก หากบอกว่าเป็นอาหารบริจาค เจ้านายของพวกเจ้าก็คงใส่ใจยิ่งนัก ถึงทำของอร่อยเช่นนี้มาแจก พลทหารผู้หนึ่งว่าเขาคิดว่าตนจะต้องตายแล้วจริงๆ แต่ละวันทางค่ายแจกจ่ายแค่โจ๊กที่แทบไม่มีข้าว น้ำโจ๊กใสจนเห็นก้นถ้วย คนในค่ายก็ลือกันไปต่างๆนานา ถึงสถานการณ์ที่ไม่ดีทั้งนั้น ยิ่งไม่มีอาหาร คนป่วยก็ไร้ภูมิจะสู้กับโรคภัย คนจึงล้มตายเป็นใบไม้ร่วง เขาแอบเตรียมการไว้แล้วว่าอาจจะต้องตาย หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไป จนมาวันนี้ได้เห็นเพิงใหม่ถูกตั้งขึ้นในค่าย แล้วมีชาวบ้านเข้ามาในค่ายหลายคน ช่วยกันแจกจ่ายอาหาร เพียงพอให้ทหารครึ่งค่ายกินได้อิ่มท้อง ส่วนอีกครึ่งไปรับโจ๊กจากพ่อครัวของค่ายเหมือนเดิม แต่วันนี้กลับไม่ได้เห็นน้ำโจ๊กใสๆดังเก่า กลับเป็นโจ๊กจริงๆ ที่มีข้าวมีเนื้อละมุนลิ้น พวกทหารแทบจะโห่ร้องยินดี ล้วนแล้วแต่พยายามสอบถามถึงที่มาของพวกบ่าว และกล่าวขอบคุณท่านแม่ทัพกันใหญ่ ในตอนแรกพวกที่ได้รับแจกข้าวปั้น มีท่าทางลังเลไม่กล้ากิน แต่พอกัดไปคำแล้ว รับรสก็ถึงกับตาโต ยิ่งอดอาหารมาหลายวัน ข้าวปั้นเหล่านี้ยิ่งอร่อยขึ้นอีกหลายเท่า ยิ่งกินประกอบกับน้ำแกงอุ่นๆ ทำให้คล่องคอยิ่งนัก จนพวกที่ได้รับแจกโจ๊กต้องขอชิมดูบ้างด้วยความอยากรู้อยากเห็น เอาล่ะ แจกหมดแล้ว เราเก็บของกลับจวนเถอะ อาเจินสั่งพวกบ่าวคนอื่นๆ แล้วเตรียมตัวจะกลับ ตอนแรกอาเจินกังวลไม่น้อย กลัวพวกทหารกินแล้วจะรู้ว่าเป็นข้าวเก่า จนติติงเจ้านายนาง แต่เห็นพวกเขาอิ่มอร่อยกันมาก ทั้งยังไม่ติดใจ ก็สบายใจขึ้น แม่นางแม่นาง พี่น้องข้าถามว่า พรุ่งนี้พวกเจ้าจะมาอีกหรือไม่ ทหารนายหนึ่งวิ่งหน้าตั้งเข้ามาถาม อาเจินมองหน้าสู้ผอมของเขาอย่างสะท้อนใจ อดสงสารไม่ได้ จึงยิ้มกว้างพยักหน้า พวกท่านวางใจเถอะ เจ้านายของข้าบอกว่าจะช่วยพวกท่านไปจนกว่าจะออกจากจิ้นหยาง เมื่อได้ยินแบบนั้น นายทหารหนุ่มก็ตาลุกวาวยินดียิ่งนัก พวกทหารคนอื่นที่ได้ยินก็โห่ร้องอีกรอบ ราวกับเพิ่งวิ่งผ่านประตูผีมาได้ แม่นางบอกข้าเถิด เป็นเจ้านายจวนใดที่มีน้ำใจมากเช่นนี้พลทหารหนุ่มยังคงไม่หยุดสืบสาว เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าคิดว่าตนคงจะตายเป็นผีเฝ้าทุ่งเวิ้งนี้แล้ว แต่วันนี้กลับมีวาสนาได้กินอิ่มท้องอีกครั้ง นับว่าไม่ต่างจากบุญคุณช่วยชีวิต เจ้าแจ้งแก่ข้าทีเถิด เขากดเสียงเบาถามนาง อาเจินปลายตามองบ่าวคนอื่นๆที่ช่วยกันขนของออกไป แล้วก็แซงถอนหายใจ เอาเถอะพี่ชายท่านนี้ เห็นแก่ที่ท่านเป็นคนรู้คุณคน พวกข้ามาจากบ้านตระกูลเถา นายท่านผู้เฒ่าของข้าเคยเป็นขุนนางกองประวัติ รับใช้ฮ่องเต้ แต่ลาออกมาอยู่จิ้นหยาง ตลอดมาล้วนมีจิตเมตตา บริจาคแจกจ่ายช่วยเหลือคนในจิ้นหยางอยู่ตลอด คราวนี้นายท่านเองก็ไม่อาจดูได้ ปล่อยกองทัพที่บากบั่นเพื่อแผ่นดินมานาน ตกตายเช่นนี้ แล้วคุณหนูของข้าก็มีใจกตัญญู นี่ใกล้จะครบรอบวันตายของมารดานาง จึงได้ช่วยเจรจา และเป็นคนสอนสูตรทำอาหารพวกนี้เองกับมือ เรื่องพวกนี้พี่ชายอย่าได้พูดไปล่ะ อาเจินทำท่ากระซิบกระซาบ ราวกับนี่เป็นความลับสำคัญ สกุลเถางั้นหรือพลทหารผู้นั้นจำเอาไว้ขึ้นใจ ก่อนจะถามอีก เช่นนี้ข้าจะได้พบเจ้านายของเจ้าบ้างหรือไม่ พี่น้องของข้าล้วนแยกแยะบุญคุณความแค้น น้ำหนึ่งหยดล้วนต้องตอบแทนเป็นแม่น้ำทั้งสาย อย่างน้อยพวกข้าจะได้มีวาสนาคำนับขอบคุณเจ้านาย ที่มีใจประเสริฐของเจ้าหรือไม่ อาเจินมีสีหน้าหนักใจ ขณะที่แอบจดจำกิริยาท่าทางของพวกทหารเอาไว้ แล้วเชิดหน้าขึ้นพูด จะพบนายท่านผู้เฒ่าคงเป็นไปได้ยาก แต่คุณหนูของข้าพอจะเป็นไปได้อยู่ นางเป็นคนดูแลอาหารเหล่านี้ คงมีสักวันที่นางมาตรวจดูการแจกจ่ายนี้เอง ตอนนั้นท่านอาจจะได้พบ เช่นนั้นหรือ ดียิ่งนัก ข้าจะได้มีวาสนากล่าวขอบคุณนางเอง เอาล่ะ ข้าพูดมากเกินไปแล้ว ต้องขอตัวก่อน อาเจินไม่รอให้เขาลา รีบไปสมทบกับขบวนของบ่าวสกุลเถา ซึ่งมีอาหนิงยิ้มแย้มรออยู่ เป็นอย่างไรบ้างพี่สาว พวกเขาว่าอย่างไร อาหนิงเอ่ยถามเสียงใส ด้วยความอยากรู้อยากเห็น จะเป็นอย่างไรเล่า คุณหนูคาดการได้ถูกนัก เจ้าเชื่อเถอะ อีกไม่กี่วัน นายทหารนับหมื่นจะต้องรู้จักคุณหนูของเราแน่ ก่อนมา เจ้าเว่ยได้สอนเรื่องการพูดจาให้อาเจินกับอาหนิงเอง ล้วนบอกวิธีการประกาศเหมือนไม่ประกาศนี้ ให้สาวใช้อย่างกระจ่าง ซึ่งอาเจินอาศัยอยู่ในจวนหลิวมาก่อน ย่อมเข้าใจอุบายพวกนี้ได้ไม่ยาก ทั้งยังยินดีจะช่วยกระพือชื่อเสียงดีงามของคุณหนูด้วยตัวเอง ดียิ่งนัก คุณหนูทั้งงามทั้งใจบุญ คราวนี้คนทั้งจิ้นหยางต้องอิจฉาข้าแน่ที่ได้รับใช้คุณหนู อาหนิงว่ายังตื่นเต้น อาเจินเองก็พยักหน้าเห็นด้วย สมัยอยู่ถงเยี่ยน คุณหนูเคยพลาดพลั้งจนทำให้มีข่าวลือแย่ๆออกไป หากมีชื่อเสียงดีงามมาช่วยลบล้าง ย่อมเป็นผลดีกับตัวคุณหนูแน่ บางทีนายท่านอาจจะยอมรับคุณหนูกลับจวนหลิวเสียที อาเจินกับอาหนิงล้วนแต่ยินดีกับเรื่องนี้ ต่างพากันคาดการไปคนละทิศ แต่ไม่ว่าทางไหนก็ล้วนแล้วปรีดาไปกับหลิวเจ้าเว่ยทั้งสิ้น นางทำจริงๆ นับว่าเป็นสตรีที่มีใจกุศลนัก ตู้เสี่ยวเสียนปิดม่านกระโจมลง หลังขบวนรถม้าของบ่าวสกุลเผ่าลับสายตาไป กุนซือหนุ่มในชุดสีขาวซีด หันกลับมามองเฉินหลงปัวที่กำลังหมุนพู่กันในมืออย่างไม่ยินดียินร้าย หากนางช่วยพวกเราเช่นนี้ทุกวัน จนกว่าจะออกจากจิ้นหยางได้ เราจะมีเสบียงเหลืออย่างน้อย4ส่วน รอหาซื้อสะสมเพิ่ม น่าจะพอให้เดินทางได้อีกหลายวัน ตู้เสี่ยวเสียนนั้น นอกจากจะรับหน้าที่กุนซือของทัพเอี้ยนเหอ เขายังนับเป็นสหายสนิทของเฉินเฟยฉี เพราะเติบโตมาด้วยกัน นับว่าเป็นโชคดียิ่งนัก ที่ได้พบสตรีที่มีเมตตาในยามคับขันเช่นนี้ เจ้าช่างไม่อายปาก เฉินเฟยฉีปาพู่กันใส่เขา แต่ตู้เสี่ยวเสียนรู้แก้วจึงหลบทัน อย่าแซงทำเป็นมองไม่ออก เจ้าฉลาดกว่าข้าตั้งมาก แม้แต่ข้ายังดูออกว่าสตรีผู้นั้นเลือดเย็นนัก หลังจากที่คิดทบทวนเรื่องราวให้ถี่ถ้วน แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ก็เริ่มมองบางสิ่งกระจ่าง นางมีเสบียงมากพอจะช่วยเหลือกองทัพ แต่กลับนิ่งดูได้ ปล่อยให้คนตายไปเรื่อยๆ หากมีใจกุศลอย่างเจ้าว่า นางคงออกหน้ามาช่วยเหลือนานแล้ว แต่นี่กลับปล่อยให้คนตายเพิ่มมากขึ้น เพื่อใช้ศพพวกนั้น บีบให้ข้าไม่อาจหักล้างคำขอของนาง หากสตรีเช่นนี้มีใจกุศล ข้าที่ฆ่าคนมานับพัน ก็คงบรรลุเป็นเซียนแล้วล่ะ เฉินเฟยฉีรู้สึกโกรธอยู่ไม่น้อย แม้เขาจะมองออกว่าหลิวเจ้าเว่ยวางแผนทุกอย่างเอาไว้ แม้แต่เลือกวันมาพบเขาได้อย่างพอเหมาะ เพื่อให้เขาไม่มีทางถอย กระนั้นเขาก็ไม่อาจกล่าวโทษนางได้เต็มปาก เพราะเรื่องคนตายเหล่านั้นไม่ใช่นางลงมือฆ่า นางก็เพียงแต่ทำเฉย เหมือนคนในเมืองต้าถงอีกมากมาย ที่ทำเช่นนั้น แต่ท่านก็ยังรับปากทำตามแผนของนางอยู่ดี ตู้เสี่ยวเสียนยิ้ม ดูจากผลลัพธ์เรื่องที่ท่านให้คนไปก่อในถงเยี่ยน เหมือนจะลุกลามใหญ่โตกว่าที่เราคาดการไว้ ก็ใครจะคิดว่าแค่ปัญหาง่ายๆ แต่คนในสกุลใหญ่อำนาจคับฟ้าเช่นนั้น กลับไร้หัวคิด ถึงขั้นข่มเหงประชาชนหน้าประตูจวนเล่า
บนหน้าเฟยฉีแปะคำว่าข้าไม่ผิดเสียหน่อย พวกนั้นโง่เองเอาไว้
ท่านไม่กลัวว่าหลังจากเรื่องนี้ผ่านไปแล้ว พวกนั้นจะเล่นงานท่านหรือ มีตอนไหนที่คนพวกนั้นไม่เล่นงานข้าหรือสกุลเฉินบ้างเล่า พูดแล้วก็อยากอกตัญญูกับบรรพบุรุษจริงๆ คิดอ่านอะไรไม่เผื่อแผ่ลูกหลานเลย อยู่เอี้ยนเหอมากี่ชั่วอายุคน ตายในสนามรบตั้งเท่าไหร่ ก็ไม่มีคนเห็นค่า
เขาคิดแบบนี้มาตั้งแต่โดนบิดาบังคับ ให้คัดตำราพิชัยสงคราม100จบตั้งแต่4 ขวบ ตอนนั้นหากทำได้ เขาจะไปเคาะหลุมศพต้นตระกูล เพื่อบ่นเสียให้สาแก่ใจ ทำไมคนพวกนั้นไม่เลือกกินอยู่สบายๆในถงเยี่ยน หรือพวกเมืองรอบๆ ทำการเกษตรหมุนเวียนกินใช้ในบ้านให้สุขสบายไปทั้งชาติ แต่กลับลากลูกหลานหลายชั่วอายุคนไปเฝ้าประจำที่เอี้ยนเหอ
ราษฎรล้วนเห็นและรับรู้อยู่ เพียงแต่พวกเขาไม่ได้พูดเท่านั้น
ตู้เสี่ยวเสียนส่ายหน้าให้กับคำพูดเอาแต่ใจของเฟยฉี กับคนอื่น นักรบผู้นี้เหมือนพญายม ชอบแผ่ความกดดันข่มขวัญใส่คนรอบข้าง แต่กับสหายเช่นเขา กลับเป็นชายทมนผู้มุทะลุ เหมือนในวันวานไม่มีผิด ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ